คุณหมอคะ คนไข้ห้องเบอร์ 11 ปวดท้องค่ะ
ตอนนี้อาการเป็นเยอะไหมครับ
ตอนนี้มีกดเจ็บบริเวณใต้ลิ้นปี่ค่ะ ไม่มีคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูคนไข้กันนะครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ขอหมอเยี่ยมดูคนไข้ก่อนนะครับ เป็นยังไงมั่งครับ ตอนนี้ปวดท้องตรงไหนครับ
ปวดตรงนี้ค่ะ
มีอาการท้องเสียไหมครับ
มีค่ะ
เดี๋ยวหมอขอตรวจคนไข้ก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาผ้าออกนิดนึงนะ ขอฟังก่อนนะครับ ตรงนี้กดเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเนาะ อันนี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บตรงไหนมวนๆตรงนี้นะครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้คงเป็นกระเพาะอาหารอักเสบ เดี๋ยวหมอจะสั่งยา
ค่ะ
แก้ปวดให้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอทางพยาบาลช่วยแฟกซ์ออเดอร์ไปที่ห้องยาด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่งานบริการจ่ายยาผู้ป่วยในโรงพยาบาลลำพูนค่ะ
โรงพยาบาลลำพูน เป็นโรงพยาบาลทั่วไปประจำจังหวัด ขนาด 411 เตียง มีผู้ป่วยนอนโรงพยาบาลเฉลี่ย 350 คนต่อวัน จำนวนใบสั่งยาเฉลี่ย 837 ใบต่อวัน จำนวนรายการยา 3,304 ขนานต่อวัน จึงได้นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์จัดยามาช่วยในการจัดยาแก่ผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยได้ยาที่ถูกต้อง ปลอดภัย ลดความคลาดเคลื่อนทางยา และเพิ่มความสะดวกในการบริหารยาแก่ผู้ป่วย หลังจากแพทย์ออเดอร์ผ่านระบบแฟกซ์ เภสัชกรจะคัดกรองออเดอร์ก่อนคีย์ยา และจัดยาวิเคราะห์ความถูกต้องของคำสั่งใช้ยา ผ่านโปรแกรม PMK เมื่อออเดอร์ถูกต้องไม่พบปัญหา ออเดอร์จะถูกส่งให้เจ้าพนักงานคีย์ยา และส่งจัดยาต่อไป โดยเจ้าหน้าที่จะจัดยาฉีดเตรียมไว้ก่อน รอยาเม็ดรับประทานจากเครื่อง robot สำหรับยา stat drug หรือยาเร่งด่วน ห้องยาประกันเวลา 15 นาที หลังรับออเดอร์จาก flag และมีการจัดยาโดยเจ้าหน้าที่ไปก่อน หลังจากนั้นเภสัชกรเช็คความถูกต้องของออเดอร์ แล้วจ่ายยาแก่หอผู้ป่วย สำหรับการจัดยาโดยใช้หุ่นยนต์อัตโนมัติ จะใช้จัดยา Continue แบบ Unit Dose หรือที่เรียกว่า จัดยาเป็นมื้อ ให้ผู้ป่วยในเวลา 1 วัน ยาจะถูกจัดผ่านกระบอกยาที่ fix รูปเม็ดยา และยาที่ไม่มีในรายการในกระบอกยา จะถูกจัดโดยเภสัชกร หรือที่เรียกว่าทำ MDU และซองยาที่ออกจากเครื่อง robot จะถูกนำมาตรวจสอบอีกครั้ง ผ่านเภสัชกร เพื่อความถูกต้องของการจัดยา เมื่อจัดยาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะบรรจุตะกร้ายาลงกล่องส่งยา แล้วนำส่งแก่หอผู้ป่วย หลังจากรับยาจากห้องยา หอผู้ป่วยจะบริหารให้ยาตรงตามรอบการให้ยาผู้ป่วย โดยใช้การยิงบาร์โค้ดที่ซองยาและข้อมือผู้ป่วย เพื่อลดความคลาดเคลื่อนในการให้ยา สำหรับผลลัพธ์เชิงระบบ จากการใช้ระบบจัดยาอัตโนมัติ โดยหุ่นยนต์จัดยา พบว่าความผิดพลาดในการจัดยา และความผิดพลาดในการให้ยาผู้ป่วยลดลง โรงพยาบาลลำพูน มีความมุ่งมั่นพัฒนา โรงพยาบาลให้มีคุณภาพ คู่ใจประชาชน ขอขอบพระคุณค่ะ